สวัสดีครับผม FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย วันนี้ก็ มารับชมการรำถวายปู่นะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูตัวเลขกันนะ สำหรับตัวเลขหลวงพ่อ9ชุดได้มาแล้วนะครับผม งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 10 บนนะ 289 นะ หน่วยบน 639 จับคู่ที่ 238 393 268 696 2989 99 นะ สำหรับหลวงพ่อสมชายก็ให้วิ่งมาที่ 6 กับ 3 นะ งวดนี้ไม่จับคู่ให้นะครับผม งวดที่แล้วให้ 4 กับ 2 นะ มาคู่กันเลย 4 กับ 2 ล่าง งวดนี้ 6 กับ 3 ชนกันกับเลขหลวงพ่อ นะ 6 กับ 3 นะ 6 กับ 3 ชนกับเลขหลวงพ่อหน่วยบนคือ 6 กับ 3 นะหลวงพ่อ 9 ชุด เอาชนกันที่ 6 กับ 3 ครับ วิ่ง 6 เด่นหน่วยนะ สายวิ่งสายรูด อย่าลืมนะจับ 6 เลยนะ เด่นบนนะ 3 อาจจะมาล่างได้นะ ถ้า 3 รูด 3 ท้ายนะ 0 3 1 3 9 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 หลวงพ่อฝากมาว่า รูด 3 ท้ายมาแรงนะ ก็มีประมาณเท่านี้นะ เลขหลวงพ่อ 9 ชุดบนนะครับผม อันนี้ถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ ถ่ายทำที่ หอตะปูประจำหมู่บ้านนะ หอตะปูฟ้าคืนนะ แต่ก่อนเคยมาเอาหมอทรงมาเอากระปูนะ ปูให้ 95 นะ ออก 95 ตรงๆนะ ปูบอกว่า 4 9 5 4 5 9 นะ ออก 495 นะ สำหรับงวดนี้นะ วิ่งที่ 6 กับ 3 ตัวนี้นะ หลวงพ่อสมชายจะชนกันกับหลวงพ่อก็คือ 6 กับ 3 นะ ชน 2หลวงพ่อ วิ่ง 6 เด่นบนนะครับผมFC แฟนช่องก็ระวังให้ดีนะ 2686 มาแรง นะครับผม หมดเวลาแล้วนะอำลาพาจากนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยวันนี้ก็พามาชม งานบุญบั้งไฟบ้านหมูม่วนโนนสะอาดละครับขึ้น7ค่ำเดือน7ชาวบ้านวันนี้เป็นวันที่ชาวบ้าน เอาบั้งไฟน้อยมาจุดถวายปู่แล้วครับผม ทุกคนก็เตรียมขันดอกไม้ธูปเทียน เครื่องถวาย มาถวายพ่อจ้ำนะ พร้อมกับบั้งไฟน้อย มากันทุกบ้านทุกเรือนครับ
ลูกเต้าลูกหลานไปเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ให้ ไปดูแลคุ้มครองลูกเต้าลูกหลานครอบครัวเราเบิดทุกผู้ทุกคนให้สุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าให้นายจ้างอิจฉาบังเบียดลูกหลานไปเฮ็ดงานอยู่ใต้อยู่เหนือ คำใจครอบครัวเจริญเบิดทุกผู้ทุกคนจ้า
มาส่งปู่สาม องค์ก็รับขัน ดอกไม้นะครับผม รับเสร็จก็บอกเล่า90ให้ปู่ได้รับรู้รับฟัง เสร็จแล้วก็ นำบั้งไฟไปจุดนะครับผม ยังมาเรื่อยๆนะ ข้างนอกที่เตรียมก็ เรื่อยๆนะครับผม เป็นใครบ้างดูเอา เสร็จแล้วก็ออกไปนะฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ถวายแล้วบ่ฮะ ไปจุดเอาไว้เนี่ย ไป ที่ถวายเสร็จกลับบ้านกันก็เยอะนะ ที่หลั่งไหลมาก็เยอะ พามาดูฝั่งนี้นะฝั่งตรงๆเมื่อกี้ไม่ตรง จะพาไป ชมที่จุดนะครับผม ถวายแล้วบ่ครับ
ไปแล้ว
ไปจุดบ้านเลย มา ที่มาจุดให้ ที่ของผม มือดอกเด็กน้อยจุด มาดูที่จุดนะครับผม อ้าวเสียงจวดจ้าดจวดจ้าดไม่ขาดระยะ ทางนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายจุด กำลังทำหน้าที่ เลี้ยงบั้งไฟลงในบั้ง ใส่ทีละสองโอ้สองคนบ่ จุดแบบนี้บ่ จุดทีละสองเลยนะฮะดู โอ้ย อ้าวมันไปไหนหมด ดูมุมใกล้แล้วก็ดูมุมใกล้ซะหน่อยนะ เอาจุดจุดจุด ทีละสองทีละสอง ใส่สองเลยตัวเนี่ย ดับเบิลนะ จุดบั้งไฟน้อย บั้งไฟน้อยเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องไอ้มัดหัวกับหางใส่กัน หัวก็เป็นหก
เอานั่นเฮียแล้วว่าไปเฮ็ดไหมไป
มันไม่ห่อตัวนั้น
หางก็เป็นหามัดหัวใส่หาง
จุดนั่นน่ะ
516
จุดนั่นเฮียแล้วเนี่ย
เอาคักๆเลยเด้อ516บัง เอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นหรือไม่ขึ้นดูก่อน อ้าวดูจุดคู่นะฮะดูใกล้ๆจ้าๆหน่อย ว้าว แตกแล้วพี่ ดูมุมห่างๆหน่อยนะครับผม มุมไกลแล้ว มอง โอ้ ขึ้นฟ้าไปแล้ว มันขึ้นสูงขนาดไหนถ้ามองไม่เห็นนะอ้าวอ้าว อ้าว อันนี้ห้านที่หนึ่งไปเบื้องห้านที่สองครับผม หลายอยู่นี่นี่เป็นร้อยตัว ไปดูร้านที่สองครับผม สองหรือสามล้านสามล้าน นี่ร้านหนึ่ง เจ้าหน้าที่กำลังจุด ร้านที่สองร้านที่สอง อ่ะใส่เลยตา ลานที่สองกำลังจุดนะหนึ่งสองสามขึ้นไปแล้วโอ้ยยังขึ้นไปใส่น้ำบาดนี่พี่น้อง เดี๋ยวก็ไม่เห็น นะครับผม โอ้ใส่ทูบบ่ตา จุดจุดจุดอ้าวแห่งลังไหลมาหลายนะครับบาทนี่
ใส่เท่าละนั่นแล้วก็จุดเดียว
เออ ใส่ทูบนี่ขึ้นดีอ้าว ขึ้น7 ค่ำเดือน 7ของทุกปี บุญบั้งไฟประเพณีบ้านหมูมุ่นโนนสะอาด
โอ้ยหลังแต่การน้ำกวนอันนี้เราเมาข้างบ้าน
ปีที่แล้วออก27แล้ว ออกทุกปีเด้อครับ27อ้าวไปแล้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 ว
เสียมหน้าตาได้
อ้าวว้าวอย่างคักแต่ว่า
กินบ่หลายกิน
โอ้เหลียงใส่เต็มที่เลยบาท
เอาประกาศให้ด้วย
บังละสอง ของผู้ใดนี่แหละครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ของเสียเพชรประกาศให้นะหัวหน้า
ของเสียเพชร100บ้าง ให้โชคลาภเราวันที่หนึ่ง ไปแล้ว16 16 16ไปแล้ว16 16 16 16 16 16 16 โอ้ยข้าก็อกหักมาใส่อีก อ้าวขึ้นไปแล้วนะครับผม ขึ้น7 ค่ำเดือน 7จุดบั้งไฟถวายปู่16มาแรง จะบ่เป็น16ไหนเนาะ อ้าวไปแล้วไปแล้ว16 16 16 16 16จุดก็เป็น7 7 1 6โอ้ ใส่เบอร์เลยบ่ แม่นบ่ ขักมาเนี่ยเดี๋ยววะ อ้าวที่ยังมารอจุดก็เต็มลานอยู่นะครับผม เอามาร้านที่สี่ก่อนนะครับผม ร้านที่สี่ก็กำลังจุดนะ มาเลยครับ แม่ ดูมุมไกลหน่อยขึ้นยังไง มุมใกล้ๆมองไม่เห็นว่าขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นไปบนฟ้าหมดเลย เอาลาพาจากแล้วครับผม สำหรับบุญบั้งไฟ ให้โชคลาภกันทุกท่านนะครับผม เอาลาพาจากแล้วนะโชคดีอยู่ดีมีสุขนะครับผม บุญบั้งไฟโนนอาจจุดบั้งไฟน้อยถวายปู่ทุกปีทุกปี ร่ำรวยทุกท่านนะครับวันที่16นี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว